สวัสดีครับ แฟนเพจ FC ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวชม รอยพระบาทแรกที่กาฬสินธุ์ณผาเสวยนะครับ อยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เขาเรียกว่าผาเสวยครับ มีสัญลักษณ์ เป็นไดโนเสาร์ชุดลายพรางนะครับ ใส่รองเท้า น่าจะเป็นของป่าไม้ครับที่ทำขึ้นมานะครับ ไดโนเสาร์ตัวนี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามีซากไดโนเสาร์อยู่นะครับ เฮ้าฮักผาเสวยครับ เป็นภาษาอีสานนะครับ เหมือนทุกแห่งครับ ไม่มีแม้แต่แม่ค้านะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป มีคำขวัญของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ลบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ มาดูจุดชมวิวครับ ทะเลหมอกนะครับ เสียงฟ้าร้องครับ ทะเลหมอกผาเสวย อยู่ที่เทศบาลตำบลผาเสวยนะครับ โอ้โห สุดลูกหูลูกตาครับ เพื่อนๆครับ สุดลูกหูลูกตาครับ สวยงาม พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ สวยงามมาก มีเถาวัลย์ ต้นไม้ที่มีเถาวัลย์นะครับ แต่ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาจากไหนครับ
อ๋อ ผมอยู่สารคามครับ
มาจากค่ะ
ไปงาน
เออ
สกลนี่แหละครับ
ผมก็มาจากพุ่นละมาจากเรื่อง ก็เลยมาขี่
ไป บ่ได้แวะจักเทื่อมาผ่านมาดูอยู่ครับ
ครับครับครับ ผม
บ่ได้แวะบ่ได้หยังจักเทื่อเลยก็เลย
ผมก็พอดีนะครับ <laughs> เฮ็ดคือกันถ่ายรูปโอ้งามงามงาม มันไปตกมันจอดใส่นอนนี่เนาะพูด
นี่แหละมันก็ต่อกันระหว่างภูพานไปหาไปล่ะนั่นไปนี่ล่ะ
ทั้งกาฬสินธุ์
นี่ก็เป็นสกลกาฬสินธุ์เนาะไปหาทางจังหวัด
ครับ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 
ทางร้อยเอ็ดไปอย่างนี้นะครับ
ครับครับโชคดีครับถ่ายไปให้หมู่เขาเบิ่งน้ำเราไปดูแผนที่นะครับ ว่ามันถึงไหนบ้าง มันเป็นสถานที่ที่เราจอดชมได้ครับ ลงมาจากภูพานนะครับ นี่เรามาดูแผนที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันนะครับ ตรงที่เราอยู่นะครับผาเสวยนะครับ ต่อไปเราก็เจอข้างหน้าก็จะเป็นอำเภอสามชัยอำเภอคำม่วงอำเภอสหัสขันธ์นะครับอำเภอสมเด็จ โอเค อันนี้คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินออกเยี่ยมราษฎร ชาวกาฬสินธุ์นะครับ ก็เคยมานะครับ ก็ขอบคุณ ที่ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ว่าผมจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับ สวัสดีครับ